สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สิบสาม เราจะเรียนรู้ เรื่อง หนูทำได้นะคะ กิจกรรมวันนี้จะเป็นกิจกรรมศิลปะ โดยการติดปะ รูปดอกไม้ บนกระโปรงของน้องสาวนะคะ เรามาดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยค่ะ
สำหรับอุปกรณ์นะคะ กิจกรรมศิลปะก็มีกรรไกร มีกาว ดอกไม้ ที่เด็กๆจะได้นำมาติดที่กระโปรงน้องสาวนะคะ ก็มีเท่านี้ค่ะ วิธีทำนะคะลูกเด็กๆตัด ตัดดอกไม้ก่อนนะคะ ตัดตัดดอกไม้ ตัดสวยๆไม่ต้องรีบนะคะ ตัดเสร็จแล้ว เด็กๆก็ทากาวค่ะ ทากาวทากาวตรง ดอกไม้นี้นะคะด้านหลังนี้นะคะ ใส่ทาเสร็จเรียบร้อย ก็สามารถเอาติดตรงไหนก็ได้แล้วแต่เราชอบ นะ ติดยังไงก็ได้ค่ะ แล้วแต่จินตนาการนะคะ นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะถ้าเด็กๆมีสติกเกอร์อะไรสวยๆเด็กๆจะเพิ่มเติมตรง ที่แขนตรงที่มันว่างนี่ก็ได้ค่ะสติกเกอร์อะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ วันนี้ก็กิจกรรมศิลปะก็มีเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ